รวงยาวอยู่ค่ะ เม็ดเต็มดีอยู่
แม่ว่าจำนวนเม็ดเรามันหลายขึ้นบ่คะแม่
หลายอยู่ค่ะ หลายอยู่ค่ะ
มื้อนี้พามาเบิ่งนาเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ตอนแรกเลยแม่รู้จักเต่าเทอร์โบบ่คะแม่
ก็เคยได้ยินเพิ่นเว้ามาหลายปีแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเราก็บ่เคยลอง ที่เพิ่นมาแนะนำนี่ล่ะก็เลยลองมาใช้ได้ผลตามที่ต้องการนี่ล่ะค่ะ
วันที่นี่ตอนแรกเห็นเลขสามแล้วเพิ่นบอกเอาห่วงงงบ่คะแม่
ก็แปลกใจอยู่ว่าคือน้อยแท้
แต่ก็บ่ได้ติดใจหยัง
ก็ละลองเบิ่ง
แล้วทีนี้พวกกระสอบยี่สิบห้ากิโลแม่เคยเห็นมาก่อนบ่คะ
ก็บ่เคยเห็นค่ะ เคยเห็นแต่รุ่นใหญ่ค่ะ
เห็น
มีรุ่นเนี้ยที่ออกมารุ่นจิ๋วรุ่นน่ารัก
รุ่นจิ๋ว <laughs> แม่ว่ามันดีหรือแตกต่างจากพวกห้าสิบกิโลบ่ขนาดมันไหมคะ
ก็ มันมันก็สะดวกผู้ยกผู้เฮ็ดผู้ทำ
อื
เพราะว่าผู้เฮ็ดก็สามารถยกผู้เดียวได้ค่ะบ่หนักแรงเพราะว่าเราก็สูงอายุแล้วแหมค่ะ
ม ค่ะ ค่ะ สังเกตมีไส้เดือนเพิ่มขึ้นบ่คะแม่
ก็มีอยู่ค่ะ ข้างเทิงสิมีไส้เดือนอยู่
แต่ก็รู้สึกว่าเริ่มมีไส้เดือนกลับมาแม่นบ่คะ
ค่ะเริ่มมีไส้เดือนกลับมาค่ะ
แม่ว่าลำต้นเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่คะปีนี้
ก็โอเค แข็งแรงดีค่ะ
แม่ว่ารวงเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่คะ
รวงก็
การออกรวง
สมบูรณ์ดีอยู่ค่ะ
รวงใดงามงามแม่พาเบิ่งรวงแหน่ค่ะ แม่ว่ารวงมันยาวขึ้นบ่คะแม่
รวงยาวอยู่ค่ะ เม็ดเต็มดีอยู่ คันมันบ่แล้งมันก็สิงามอยู่ล่ะข้าวก็ดาย
แม่ว่าจำนวนเม็ดเรามันหลายขึ้นบ่คะแม่
หลายอยู่ค่ะ หลายอยู่ค่ะ
แม่ว่าถ้าเทียบกันกับยี่ห้อท้องตลาดแต่ก่อนที่เราใช้ ตัวเนี้ยได้ผลดีกว่าบ่แม่
ก็ก็ว่ามันสิดีขึ้นอยู่ก็ว่าพอดีมาคันมันบ่มีน้ำมาก็สิบ่ได้เป็นแบบนี้นะความคาดหวังก็สิบ่ได้
ก็สิบ่ได้เลยแม่นบ่คะ
เพราะมันแล้งแรงเลยข้าวเริ่มตายหลาย
ค่ะ
พอมันแล้งแรงเลยข้าวเริ่มตายหลาย
ค่ะ
โชคดีอยู่ได้ขึ้นมาพอได้กินอยู่
ตอนแรกบ่เห็นข้าวเลยแม่นบ่คะแม่
ข้าวนี่ มันมีอยู่เป็นบางจุด แต่ว่าต้นข้าวมันสิบ่มียอดขึ้น แบบว่ามันมันบ่ได้หนึ่งล่ะเรามีปุ๋ยใส่ก็จริง
ค่ะ
แต่ว่าน้ำมันมาบ่อุดมสมบูรณ์นี่ ต้นข้าวมันก็สิยอด ยอดข้าวก็สิยอดบ่มุก
ค่ะ
ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดน้อก็เลย ลองหาปุ๋ยมาซึ่งพอดีตัวนี้มาทีหลังก็เลยว่าเอาลองเบิ่งอีกนะจักตั้งหนึ่งซามีน้ำก็เลยว่าลองเออเอาได้ผลอยู่
ค่ะ ค่ะ
เอาได้ผลอยู่
ถือว่าเป็นเป็นที่น่าพอใจบ่แม่
จาก ค่ะเป็นที่น่าพอใจอยู่ค่ะ
แล้วมีผู้ใดผ่านไปผ่านมาเพิ่นถามเราบ่คะแม่
เพิ่นก็ถามอยู่ ผู้ใดก็บ่คาดหวังว่าสิได้ข้าวคือกันเพราะมันแล้งหลายปีนี้
ค่ะ เราหว่านไปแล้ว คือสิเห็นรวงข้าวแหน่เนาะแม่เนาะ
ค่ะเห็นรวงข้าวค่ะ ก็ดีใจ
กระแสตอบรับคนที่เอานำ นำกันแหมค่ะ
ค่ะ ก็ดีค่ะดีซุคนค่ะ
เพิ่นว่าจั่งใดคะ
ผู้ใดก็บ่ บ่คิดว่าสิได้หลาย ปีนี้เพิ่นก็คาดหวังว่าสิได้ส่ำปีที่แล้ว ปีนี้ได้หลายเป็นสองเท่าของปีที่แล้ว ปีนี้ได้หลายเป็นสองเท่าของปีที่แล้ว
รู้สึกว่าข้าวหลายขึ้นแม่นบ่คะ
ค่ะทุกคนหลาย ได้หลาย ข้าว ข้าวได้หลายขึ้น
เขาได้ไล่กิน
เขาได้หลายกิน
ผู้ใดบ่เคยลองก็คือนี่เป็นปีแรกที่เราลอง ก็ได้ผลเท่า
ค่ะ
เท่านี้ เท่าที่เห็นนี่ก็ถือเป็นความพอใจ ก็อยากให้ผู้ใหม่ที่เพิ่นบ่ทันเคยลองก็ลองเบิ่ง
ค่ะ
เพราะว่าคันได้ผลก็สิได้พอใจ ก็สิได้แนะนำผู้อื่นได้ต่อ
ค่ะ
ยินดีนำเด้อค่ะเด้อ ยินดีนำผู้ที่ ที่เปลี่ยนใจปีหน้า
ค่ะคืออยู่เนาะแม่เนาะ
ค่ะอ่า ค่ะยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ จั่งใดปีนี้ก็ขอให้ได้ผลผลิตหลายหลายเด้อค่ะแม่ขอบคุณหลายหลายค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
มักให้ซอยกดไลค์ ถูกใจให้ซอยกดแชร์ ถ้าอยากเป็นแฟนพันธุ์แท้ ให้กดติดตาม